สวัสดีค่ะเพื่อนๆทางแฟนเพจ RainPimy ทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพิมก็จะมาบอกนะคะกติกาแล้วก็วิธีการร่วมสนุกนะคะในการแจกของรางวัลปีใหม่ปีนี้นะคะ สองพันสิบสี่ นั่นเองนะคะนั่นก็คือหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆต้องกดไลค์นะคะแฟนเพจของพิมก่อนเลยนะคะสองนะคะกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะคะออกไปให้เพื่อนเนี่ยของเพื่อนๆเนี่ยได้ชมกันนะคะแล้วก็อันดับที่สามเนี่ยนะคะพิมพ์ใต้คลิปนี้นะคะหัวข้อคือปีใหม่นี้คุณต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะอย่างเช่นเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนแปลงการแต่งหน้าหรือว่าเปลี่ยนแปลงสามีที่บ้านของเรานั่นเองนะจ๊ะก็ คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะคะแล้วก็ บอกชื่อด้วยนะอืม นะคะข้อความใครโดนใจนะทางเรานะคะก็จะติดต่อกลับไปหาเพื่อนๆเองนะจ๊ะอ๋อ เบอร์โทรไม่ต้องนะคะเบอร์โทรเป็นสิทธิส่วนบุคคลเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปทาง inbox แล้วกันเนาะโอเคนะคะก็บอกวิธีการเปลี่ยนแปลงเพราะอยากเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วนะคะก็เป็นการเรียบร้อยนะคะต่อไปนะคะเรามารีวิวดีกว่าว่าของรางวัลเรานั้นมีอะไรบ้าง รางวัลที่สี่นะคะนั่นคือนี่เลยค่ะ Patricia Formula นะคะรุ่น Happy Boosting นะคะ Go and Mousse Boosting Blush นะคะสี Natural นั่นเองค่ะคือตัวนี้นะคะเป็นสี Blush On ที่สวยแล้วก็ดูชมพูนวลๆนะคะเหมาะกับสาววัยรุ่นสมัยนี้มากๆเลยนะคะใครที่ปัดแก้มจัดๆเนี่ยควรจะเปลี่ยนนิสัยได้แล้วนะคะเพราะว่ามันจะเหมือนแก้มลิงเอานะจ๊ะตัวนี้นะคะจะมีส่วนผสมของ shimmer นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมดห่วงนะคะเรื่องหน้าจะ matte เกินไปหรือหน้าจะดูแห้งเกินไปนะคะว่า shimmer ของเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเม็ดนะคะแต่เป็นความเงาที่สวยแล้วก็ดูละมุนมากๆเลยค่ะ ต่อไปรางวัลที่สามนะคะนั่นก็คือ Patricia Formula เหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็น Go and Mousse Boosting two in one นะคะเป็น Bronzer and Blush นะคะสี Bronzer and Rose นะคะคือจะเป็น Blush On นะคะก็คือจะเป็นเจ้าตัวเดียวกันกับเจ้าตัวนี้นะคะเป็นสี Bronzer นะคะตัวนี้เป็น bronzer ที่เหมาะกับคนผิวขาวนะคะพิมพ์เนี่ยใช้แล้วไม่รอดนะตัวนี้นะคะ bronzer อาจจะมีแบบว่า มีรอยแปรงอยู่นะคะเพราะว่าเราลองใช้แต่ว่ามันไม่เห็นสีเลยกับหน้าเรานะเพราะว่าดูสิ สีหน้าเราเข้มกว่ากว่าตัวแป้งอีกอะนะคะก็เลยโอเคเอามาแจกเพื่อนๆดีกว่านะคะไม่ต้องห่วงนะคะว่ามันจะหมดอายุเพราะว่าเราเนี่ยไม่เอาของหมดอายุมาแจกเพื่อนๆแน่นอนค่ะตัวนี้นะเหมาะกับคนผิวขาวจริงๆนะ คือใครที่ได้ไปเนี่ยเราจะเลือกสีผิวด้วยนะคะว่าเข้ากับผลิตภัณฑ์ที่เราจะแจกหรือเปล่านะคะ ต่อไปนะคะรางวัลที่สองกันเลยค่ะนั่นก็คือหมวกมิสตา by ดาวิกานั่นเองค่ะตัวนี้นะคะเป็นของแท้แน่นอนนะคะไม่ได้ว่าเป็นของปลอมหรือว่าแต่อย่างใดนะคะซื้อที่ Instagram Mista by ดาวิกาจริงๆนะคะก็ไม่ได้ใช้ค่ะคือมีหลายใบมากๆถ้าเกิดว่าใครติดตาม Facebook ของพิมพ์เนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าเมื่อไม่นานมานี้พิมพ์ได้ลงรูปหมวกไป คือหมวกเยอะมากจริงๆ ก็เลยว่าเอออยากเอาให้เพื่อนๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมิสต้าเนี่ยคือ มันไม่เข้ากับหัวพิมพ์อ่ะ เออมันเหมือนคนแบบว่ายัดยัดอะแต่มันใส่ได้นะ มันใส่ได้แต่คือมันเหมือนคนที่แบบว่าเอาหัวยัดเข้าไปในหมวกเพราะว่าเราเป็นคน อ่าอวบระยะสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยดูเป็นแบบว่าหัวเล็กยิ่งกว่าเดิมไปเลยอ่ะ ก็เลยแจกเพื่อนๆดีกว่านะคะ ต่อไปนะคะรางวัลที่หนึ่งค่ะ รางวัลสุดท้ายนะคะ แล้วก็เป็น special ในการแนะนำเลยนะคะ เพราะว่ามันดีมากๆเลย แต่ว่ามันไม่เข้ากับพิมพ์อีกแล้วนะคะ นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ น้ำยาทาเล็บนะคะของ Christian Dior นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวรุ่นออกใหม่ ไม่แน่ใจว่า limited หรือเปล่านะคะ แต่เห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเพิ่มสี แต่ตอนที่ซื้อเนี่ยคือมีสีนี้กับสีชมพูนะคะ คือสีชมพูเนี่ยจะเป็นแบบสีชมพูมุกๆนะคะ ก็เลยแบบเอ้ยมันไม่เข้ากับเรา ก็เลยเอาสีนี้มาแล้วมันก็ยิ่งไม่เข้าใหญ่เลยนะคะ ก็เลยเอามาแจกเพื่อนๆดีกว่า ชอบมากๆเลยอ่ะ แต่ว่า มันไม่อยู่กับเรา แล้วก็ไม่ต้องสงสัยว่าตัวนี้คืออะไร ตัวนี้นะคะ คือตัวพิมพ์ลายนะคะ มันจะเห็นนะ เห็นนะมันจะเป็นโค้งๆอ่ะ นั่นแหละค่ะ คือเจ้าตัวนี้ วิธีการทานะคะ คือทาเสร็จปุ๊บเนี่ยอย่าเพิ่งรอแห้งหรือว่าอะไร คือปาดเสร็จปุ๊บเนี่ยทั่วแล้วเนี่ยรีบเอาเจ้าตัวนี้นะคะ มากด เอาเจ้าตัวนี้นะคะ นี่ด้านโค้งนะ มันจะมีด้านโค้งเห็นปะกับด้านที่เป็นตรงๆแบบนี้ นะคะ เอาด้านโค้งเนี่ยวางไว้ที่เนื้อของเราอย่างนี้ นะคะพอวางเสร็จอย่าให้มันชิดกับแผ่นนี้นะ แต่ว่าใกล้ที่สุดเท่าที่จะใกล้ได้นะจ๊ะ แล้วก็โค้งไปโค้งมาตามเนื้อเล็บของเรา ตามเนื้อเล็บของเราแบบนี้นะจ๊ะ อย่าทาในพัดลม ไม่งั้นเนี่ยเพื่อนๆจะไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงของเจ้าตัวนี้เลย วันที่หนึ่ง โอเคค่ะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับของรางวัลที่เราจะแจกสิ้นปีนี้นะคะ อาจจะน้อยไปหน่อยนะ คือว่าเพจเพิ่งเปิดนะคะ ก็ฝากติดตามชมนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามแฟนเพจของพี่พิมพ์แล้วก็ฝนด้วยนะคะ คือจะมีอ่า item ดีๆแล้วก็วิธีการแต่งหน้าเก๋ๆมาแนะนำเพื่อนๆในทุกสัปดาห์ทุกเดือนทุกปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ คอมเมนต์เจ๋งๆเนี่ยจะได้โดนใจเนี่ยเอาไปเลยนะคะ ชิ้นไหนนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
And I don't care the days I babe. I don't wanna hide the way I feel when you're next to me. I love the way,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  I love.